Hello everybody สวัสดีครับ กลับมากันต่อใน Borderlands part ที่ 17 นะครับ หลังจาก part ที่แล้วเนี่ยเราไปขโมย อุ้ย เปิดประทุนบ้านเปิดประทุนเหรอ ไม่ใช่ เมืองมันลอยฟ้า <laughs> เราไปขโมยข้อมูลของพวก Hyperion นะฮะข้อมูลต่างๆ ที่อยู่แจ็ค ทหารมีกี่ตัวมีอะไรบ้าง นี่ Data Mining นะครับ โอเค เลือก
This ends now.
melee damage melee damage แล้วกัน This is มัน จะจบในตอนนี้แหละ
Jack, Lilith, and the Warrior are in Heroes Pass, so that's where we're headed.
แจ็คลิลิต พวกนักรบ พวกเราผ่านๆไปแล้ว
This is the final fight, amigo. If you gotta prepare,
นี่ คือการต่อสู้
do it now.
ครั้งสุดท้าย
Check around the city. These people don't have much, they still want to help you.
ไปล่ำลากับผู้คนทั่วไปซะ พวกเขา ต้องการที่จะ
Hyperion's locked the entrance to Heroes Pass.
พูดคุยกับนาย Hyperion Lock Enter
Get back to Claptrap.
the Pass
To open the road.
โอ้โห นี่ quest สุดท้ายแล้วเนี่ย
I will meet you once you're in.
นะฮะ
Win or lose, we're gonna finish this together.
ชนะหรือแพ้
For Bronwyn,
พวกเราจะจบที่ตรงนี้ซะ
for Roland, for Pandora!
สำหรับ บัตรวิ่ง ฟอลโลแลน เพื่อชาวแพนโดราเพื่อดาวดวงนี้เนี่ย Talk to Tiny Talk to Set Talk โอ้โห คุยกันหลายคนเลยนะแหมหาเสียงหน่อยครับ
If that Vault Hunter comes by, you make sure and give him my love, all right?
เป็นหาเสียงครับ เอ้ยเพื่อน
What? Ew, no. Hey, man.
เอ้ยเป็นไงเพื่อน
Ellie and I were just talking about you. Now,
เอลี่และฉันคุยเกี่ยวกับนายอ่ะ
make sure to come back alive, okay?
นายต้องกลับมาด้วย
Can come back with Jack's head in a pie.
กลับมาให้รอดนะ
<laughs> You hear?
นายต้องกลับมาด้วยเอาหัว
What you to say?
แจ็คมาด้วยนะ
I would have hollow that sumbitch's gourd and eaten nachos out of it.
Oh, nearly forgot. Ellie and I got something for you.
อะไรอีก
Hope it helps.
เอลี่ให้ของสำหรับนาย โอเค ขอบคุณมาก รับของมา เป็นยังไงบ้าง ดีกว่าของกูด้วย อันไหนวะ อันนี้นะที่เอลี่ให้มา แต่ผมจะใช้อันนี้ โอเค ซึ่งได้มาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ย ไปดีกว่า ไปคุยกับเซต talk to set โอเคครับ ยังไม่เคยเข้ามาหาเซตเลย
I'm starving! I want to eat your babies!
ฉันหิว
This might sting a bit.
ฉันอยากกิน ดูโนฮาม โอเคครับ มาคุยกับเซตใช่ปะคุย
I ain't the best with words.
ฉัน ไม่รู้จะสรรหา
I just want you to know I'm rooting for you out there.
คำไหนมาบอกดิ แต่ฉันอยากให้นายรู้ไว้นะ
Kick me out of my home back in Firestone.
ฮะ
It's about time he got what's coming to him.
ฮะ อือฮึ
Here, thought you could Use this.
อ๋อ ก็โอเค ขอบคุณมาก พูดว่าอะไรลืมแล้วจำไม่ได้แล้ว แปลไม่ถูก Claptrap
It's time to end this!
ถึงเวลาที่จะจบไปแล้ว
In the Iridium Blight.
ฉันจะไปเจอนายที่ Iridium Bright โอเค Give me five Give me five Give me five
You've earned it.
Yeah Give me five Go to Iridium Bright เนี่ย แล้วก็ไปจบมันซะ โอเค จบมาแล้วเหรอเนี่ย ขอเปลี่ยนลูกกระสุนก่อน อ่ะฮะ บาซูกงบาซูก้า ไปที่ร้านปืนเนี่ยนะครับ เพื่อซื้อลูกกระสุนนะ ร้านปืน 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 เย่เย่เย่อ้าว ยังไม่เคยมาอีกเหรอเนี่ย
Could I have
มาแล้วนะเว้ย
please? This gun doesn't seem to work.
ทำไมมันขึ้นหลายรอบจังเนี่ย
I don't know.
มันกด skip ไม่ได้ด้วยนะครับ กดไม่ได้ด้วย
Looks like it works to me.
สงสัยมาหามันทุกวันนี่ต้องยิงคนทุกวัน ตายทุกวันเลยมั้งเนี่ย มาซื้อลูกกระสุนหน่อยเพื่อน นี่คงจะเป็นการรบครั้งสุดท้ายของฉันแล้ว ฉันจะไปถล่มพวก Hyperion ให้สิ้นซาก นะเพื่อน อ้าว ซื้อระเบิดมาไม่ได้ดูเลย ไปครับ ไปที่ Iridium Bright นะฮะ ใน quest The Throne of God แล้วก็ไปจบมันซะ นี่จะเป็น part สุดท้ายใช่หรือเปล่า นะวะ ผมจะสู้มันได้ไหม หรือเราจะตายกลับมา ต้องห้ามตายครับ ห้ามตาย ล้มได้แต่ห้ามตายต้องลุกขึ้นมาได้ ไปที่ Iridium Bright โอเค เอลี่ยิ้มแล้วหน่อยนะ And that's right yeah coming back you know นี่ยิงแม่งเลย ยิงแม่งเลย ยิงแม่งเลยครับ จะงัด จะงัด Iridium Bright ไปทางไหนเนี่ย ทางนี้เหรอ ทางนี้ใช่ไหม อ๋อไม่ใช่ ฝั่งนู้นนะครับ อีกไกลเลยเนี่ย โอเค ไปยังไงวะ ไปช่องนี้เหรอ เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อโอเคครับ ตามช่องนี้ไปเนี่ย โอเค หมอนพวกนี้เราก็ไม่สนใจ เราไปตามทางของเรา ดูซิว่า ฉากจบจะเป็นยังไง travel เข้าไปครับ Iridium Bright yeah เยี่ยม
You feel that? That electricity in the air when you're just aching to murder someone.
Meet Claptrap ไปเจอ Claptrap นะ
Haven't felt such a long time.
นายมาแล้วใช่ไหม
Have to stop him from waking that warrior.
Even if it means taking me out.
อือ
Better dead than a damsel.
ฮะสงสารลิลิตนะ ใช่อ่ะเข้าไปยังไงวะเนี่ย เข้าประตูนี่เหรอ มิดแครปแท็บ
You out in Heroes Pass.
ไปเจอมันยังไงวะ
Win or lose, we're gonna finish this together.
ไม่ใช่แล้วเนี่ย นะ โอเค
We might not make it, Slab,
ไปทางไหนวะเนี่ ย
but I want you to know it's been a hell of a lot of fun.
ทางนี้เหรอ ชิมิ สงสัยจะเป็นทางนี้ครับ Claptrap ฉันมาแล้วเพื่อน ฉันนัดกับนายไว้ที่ Iridium Bright ไง ไหน นี่ไงครับ Claptrap Yo what's up มาแล้ว
This is it, Minion. Our vengeance is finally at hand.
มา แล้ว อือฮึ
Let's tear this planet a new soul.
อ่ะ
Yeah!
ทำให้โลกนี้มันเป็นหลุมกัน <laughs> อะไรมึงว่าบ้าหรือเปล่า
Hyperion's gonna regret ever setting foot on Pandora.
อ่ะฮะ
Minion, I'm gonna get that door open so I can take care of that handsome bastard myself.
อ่าฮะฉันจะ ไปจัดการ Handsome Jack ด้วยมือของฉันเอง
Killed my friend.
นายได้ยินฉันไหมแจ็ค นายฆ่าเพื่อนของฉัน
I am the last claptrap in
นายทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง
I am going to teabag your corpse!
อ่าฮะ ฉันจะไปฆ่านายไอ้บ้า Defense Claptrap อ้าว
Minion! Draw their fire with your face while I poke my way over to the door.
อ่าฮะ โหมาแล้วครับ ป้องกัน Claptrap เนี่ย ยิงเอาปืนกลสั้น ปืนสั้น ยิง gun loader โอ้โห 2-3 ทีตายอ่ะ revive ขึ้นมาอีกแล้วเหรอ กระโดดลงมาเลยเหรอ นี่ 2 ทีตายครับ 3 2 ทีตายคีด้วย ทำได้ดีมาก Minion
Controls!
นะฮะ ฉันจะปลดล็อก แผงควบคุม
Can stop me, Jack? I was made to open doors!
นายคิดว่าประตูนี้จะหยุดฉันได้เหรอ ฉันน่ะทำประตูนะเว้ย ไม่ต้องแปลหัวเราะไม่ต้องแปล แล้วไงต่อเพื่อน
And
And open
Access denied.
access deny อ้าว ประตูล็อก นี่มึงทำอะไรมึงเนี่ย อ้าว
I said, and open!
จะพูดว่า เปิด
And close a secondary set of doors!
ไม่ใช่ว่าปิดประตู
Dispatching additional troops.
อ้าวเวรกรรม
Don't dispatch more!
งานงอกแล้วครับ ระบบการป้องกัน
Voice!
ทำงาน เอาระเบิดไป
Shut down the alert!
ฉันจะหาทาง ที่จะทำให้ประตูเปิด โอเค แน่นอนอยู่แล้ว นี่มึงเปิดประตูไม่ได้แล้วมึงยังเสือก เอามอนไหมกูฆ่ากูอีกเหรอเนี่ย มาไงวะเนี่ย สืบเรียบร้อยครับ ผมขอ ใช้ เปลี่ยนละ สับโหเท่าไหร่เนี่ย 13,000 เลยนะ แรงไหมล่ะ แต่มันก็ไม่แรงเท่ายิงปืนธรรมดา อ่ะ
Activating additional door defenses. Turrets deployed.
โอ้โห God damn it มัน ชั้นป้องกันระดับที่2เวรกรรมแล้ว อุ้ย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 
Dispatching additional troops.
Crap on a cracker! More bots incoming!
ทำไงวะเนี่ย
Loaders, friendo!
หลบก่อนนะครับ หลบก่อน ไม่อยู่แล้ว วอลโหลดเดอร์โหลดเดอร์
I got an idea! I'm hacking those
แรงไหมล่ะ อุ้ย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 โอ้โห มันวิ่งเข้ามาน่ากลัวจุงเบยอ่ะ
Access denied.
สุดตริงสุดตริงไปเลย สุดตริงไปเลย สุดตริงไปเลย
Access
อ้าว
granted.
ไอหาเนี่ยมันฮิวอยู่ เราต้อง
It actually worked!
ทำลายป้อมปืนมันนะ อ้าว ไม่ใช่
Actually did something!
มันจะเป็นของ เราแล้วใช่ไหมอ๋อ เป็นฝั่งเดียวกับเรานะ แล้วใครมันไปทำอะไรวะ ถึงเป็นฝั่งเดียวกับเรา ตอนนี้เราไม่มี Angel แล้วนะ Angel ตายไปแล้วนะ เราไม่มี Angel คอยช่วยในการเปิดประตูแล้ว นะเรื่องมันเศร้าครับคุณผู้ชม ไหนวะยังมีตัวไง ยิงมันยังไงวะเนี่ยกูจะยิงมันยังไงได้วะเนี่ย มาให้กูยิงหน่อยดิ
We got incoming!
ยิงโอ้โหเรียบร้อยครับเรียบร้อย โอเค เราเปิดประตูได้แล้ว
Overriding the door locks! Just stay alive, minion!
อยู่อย่างนั้นอยู่เฉยๆนะเพื่อน minion นะ minion เรียกเรา minion เพื่อนเคาะใหญ่เลยเคาะใหญ่เลยมึงทำไงมึงเนี่ย จิ้มโม่
Dispatching additional troops.
How many of these guys are there?
อ่ะ มึงทำอะไรของมึง badass ด้วยโอ้ การป้องกันขั้น3มาแล้ว หลบก่อน โอ้โห badass loader loader โอ้โหกระโดดสับแรงอยู่เกือบครึ่งหลอดเลยนะ ใช้ได้อยู่ แต่ยิงเร็วกว่า ยิงปืนเร็วกว่าเอ้ยอย่าทำลายป้อมนี่มันช่วยเรานะ ป้อมเนี่ยป้อมข้างบนเนี่ยช่วยเรานะ เก๋ยิง ยิง ต่อไปมึงไม่เอา super badass มาหากูเลยเหรอ ไอ้ Claptrap badass ยิงยากอะเนี่ย ระวังลูกปืนโอ้โห แน่นอนระวังอยู่แล้วใครจะเอาลูกปืนใครจะเอาตัวรับลูกปืนล่ะ จะบ้าหรือเปล่า ไหนวะ ไอ้เกลียดไอ้ตัวข้างบนนี่มากเลยอะ ไหนวะมึนหัวแล้วเนี่ย ยิงมันครับยิงมันยิงมันยิงมัน แม่งยิงไม่โดนเลย
Watch out, Minion!
ระวังนะเพื่อน โอเค เรียบร้อยไปหนึ่ง เรียบร้อยไปสอง เปิดประตูได้ยังเนี่ยเพื่อน
Reinforcements depleted.
Reinforcement depleted
Don't worry, baby. Happens to a lot of girls.
นะฮะ ทำแล้วมึงตอนเนี่ย โอ้ยทำเสียงแข็งๆโอเคไปยังไงอะ
We did it, Minion! Jack thought he could stop us with a door?
เราทำได้ ไหมเนี่ย แจ็คมันอยู่เราไม่ได้แล้ว
Need to open doors! There's no stopping us now, Minion!
ฉันเปิดประตูให้
Together, we shall free Pandora! I will lead you into battle! I will destroy
นะฮะ ฉันจะเป็นหัวหน้าที่การต่อสู้นี่เอง
hands!
ฉันจะทำลายแฮนซัมแจ็คด้วยมือฉันเอง
Stairs?
บันได บาย <laughs> ไหนบอกมึงเป็นผู้นำกูไม่ใช่เหรอ
Minion,
ไปดิ
you've got to go on without me.
เพื่อน นายต้องไปโดย ไม่มีฉันนะ
Do your master proud.
ทำให้ดีที่สุดอ๋อมันแพ้บันไดครับ มันขึ้นบันไดไม่เป็น
Damn it!
<laughs> ตายหน้าประตู
How did you know stairs were my only weakness?
บ้าเอ้ยแจ็ค
Next to electrocution and explosions and gunfire, rust, corrosion,
นะ อะ โยนระเบิดไป ยิงปืนไป
viruses, being called bad names, falling from great heights, drowning, adult onset diabetes, being looked at funny, heart attacks, exposure to oxygen, being turned down by women, and pet allergens.
ทำลายมันให้ หมด อ่ะ อือฮึ อ่ะฮะ
Your brilliance is matched only by your malevolence!
เนี่ย ไปครับ มาแค่เปิดประตูให้เรานะฮะ หลังจากนั้นก็หายไปแล้ว <laughs> บันได
Feel that, child killer? Hmm?
อ่าฮะ
The key's nearly charged.
อือฮึ
This world is gonna end.
This world gonna end โอเคครับซื้อกระสุนปืนก่อนเนี่ย ใช้กระสุนปืนไปเยอะ แล้วก็ไม่ค่อยเยอะหรอกเพราะว่าปืนพกนี้เราการ ทำร้ายแรงสูงเนี่ยก็ปืนแต่ละปืนก็จะบอกความสามารถเนี่ยอย่างปืนนี้ก็ดีโบนัส explosive เนี่ยจะ ผมบอกการทำลายล้างนะฮะปืนนี้ high effect นะฮะสีเขียวๆนี่ก็เป็นธาตุพิษนะฮะ แต่ถ้าเป็นสีฟ้านี่ก็เป็นElectro เป็นธาตุไฟนั่นเอง อันนี้ก็เป็น slag slag ก็คือเวลาเรายิงไปแล้วตัวมันจะเป็นสีม่วงๆครับ แล้วเวลาเรายิงปืนอะไรต่อไปเนี่ย มันก็จะรุนแรงขึ้นนะครับ โอเค เหมือนติดพิษอะเหมือนโดนเคลือบอะไรสักอย่างแล้วโดนยิงแรงขึ้น ประมาณนั้นนะ ไปหาแจ็คครับ แล้วก็จบมันซะ โอเค ก่อนจะไปหาแจ็ค ยิงไอ้พวกนี้ก่อนแล้วกัน ยังไงต่อ ยังไงต่อ ปืนนี่แม่งช้ามากเลย ยิงนานมากเลย โอ้แต่มันมีเกาะนะ โอ้ได้450เลยนะเนี่ย ถ้ามันเป็นคนนี่ต้องเจอ ล่างสับโหไม่ตาย ผมถึกมาก อย่าจะทับกู เรียบร้อย หัว Hyperion Sniper เลยนะ ยิงแรงนะครับตัวเนี้ย มา ตัวนี้มันมีโล่ด้วยเนี่ย ยิงทะลุโล่แม่งเลยนะ นี่นี่ยิงขายิงหำมัน มันไม่มีหำ มันมีแต่ระหว่างขา SCG SCT SCG ก็จะไปเตะบอลหรือไง ผลิตปูน โอเค มาแล้ว มาอีกแล้วเหรอ Combat เอ็น อ้าวเกือบตาย แม่งไม่ตาย แต่ถ้าตายแล้วเราจะ wind walk ต่อเนี่ย แต่ถ้าเราตีมันแล้วไม่ตายเนี่ย เราจะหายจากการ wind walk นะครับ โอเค เอาระเบิดไป เอาระเบิดไปก่อน เออ เรียบร้อย นี่นี่มันต้องไฟเฟย เรียบร้อยทั้งหมด มีทั้งหมด ครบสูตร มาครับ เรียบร้อย เก็บกระสุนปืน เฮ้ย มันยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ย ตัวอะไรวะเนี่ย ยิง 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 งัดเหรอ งัด เหยียบร้อย นี่ไงล่ะ ยืนฟันกับมันเลยอะตัวอะไร จะงัดเหรอ จะงัด นี่ยืนยิงใส่หน้ามันเลยครับ ไม่ต้องไปกลัว เรียบร้อย งงอะเดี๋ย มายืนอัดอัดอัดไปเลยเนี่ย <laughs> งงเหมือนกัน เพราะมันมีใบพัดแบบ ถ้าเรายิงมันเรื่อยๆ มันก็เปลืองกระสุนเนี่ยมันไม่โดนเหรอครับ ต้องเข้าไปอัดข้างใน อุ้ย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  what what auto cannon ยิงไปเลย ยิงสวนแม่งไปเลย ฉันมาแล้วโห
Get this out of the way!
ให้ฉันจัดการพวกนี้เถอะ โอเค ไหนพวกเนี้ยโห Hyperion Hog ครับ ไหนวะ เอายิงไม่โดนแม่ง โอเค โดนแล้วครับ บิ๊กมาแล้ว บิ๊กมาแล้ว
God, is he screaming again?
บิ๊กต่อยมันเออทำดีเพื่อน ทำดีมาก สวยงาม เป็นอะไรที่สวยงามมาก เรียบร้อย ไปไหนต่อ
We can't get through! Mordecai!
ไม่ได้คาย
I got this.
เราผ่านไปไม่ได้ โอเค ผ่านไปแล้วตายแล้วนะ โอเค เดี๋ยวฉันเปิดประตูให้ ดาววิแจ็ค มาแล้วครับ ทำไงอ่ะ
Mordecai's in position.
อ่ะฮะ My fist are hungry หมัดของฉัน ต้องการกินคน <laughs> โหหมัดกินคนเหลือ โหจัง เอาไปข้างในครับ ตามบริกไปนะฮะ มีมอดิไซน์นะฮะช่วยไว้ แล้วก็บริกคอยนำทางให้เรานะ ดูว่ามันต่อยหุ่นยนต์บ้าข้างไปหมดแล้วเนี่ย ต้องช่วยมันนะ ยิงช่วยมันโอเคดอกละ100เองเหรอ ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เลยนะ โอ้ RPG loader loader ช่วยมันก่อน ตัวระเบิด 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 This is end now Jack มันจะจบตรงนี้เลยแจ็ค ยิง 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 โอเค ยิงแบบหนุ่มหนิมมาก แต่ damage รุนแรง จุงจริงๆนะ sniper เรียบร้อยครับ มีอีกปะเนี่ย ไหนวะ มา พวกนี้ติด slag เนี่ยติด slag ก็ผมจะยิงแรงนะประมาณ2เท่าได้เลยอ่ะ นี่โดนต่อยโดนต่อย ครับ ไปเลย let's go ขอเก็บของก่อนนะ โอเค ข้างบนนี่อะไรเนี่ย ของเทพหรือเปล่า ไม่ใช่
Enemy in range. Engaging autocannons.
ดูก่อน yeah ไหนวะ ขอไรเฟิลซูมตรงนี้แล้วกัน ตูม 4,000 เลยนะ ตัวนี้ก็ยิงไป ให้บิ๊กมันแทง มันไม่มีเลือดอยู่แล้วเนี่ย มันไม่มีวันตายไง <laughs> ไม่เอาครับ damage น้อยนะ ยิงแบบนี้ โอ้แต่ก็แรงอยู่นะเนี่ย มี skill ที่ยังไม่ได้อัพหนึ่งนะ นี่อะยิงแม่มเลยครับ ยิงแม่มเลยครับ ยิงแม่ม ให้บลิกมาบวกอยู่คนเดียวนี่งัด งัด เรียบร้อย มีป้อมปืนด้วยนะเนี่ย เรียบร้อย บลิก อ้าว ต่อยกับหุ่นยนต์อยู่ โอเค ฉันช่วยอะไรได้เนี่ย ถ้ามึงเก่งขนาดนี้มึงไม่ไปฆ่าแจ็คได้ตัวเองเลยวะ ยิงไปที่ประตู โอเค ไหนวะ มึงอยู่ไหนวะ พยายามทำลายเนี่ย แต่มันมี barrier อยู่อะ ทำไงอะ โอ้โห พวกหุ่นยนต์ก็มาอีกแล้ว เราก็กำจัดมันอีกแล้ว เรียบร้อยไอ้ตัวนี้มันวิ่งมาระเบิดอีกแล้ว I'm on my way โอเค SGT โหตัวอะไรวะเนี่ย Warloader นะฮะ machine แบบ โอ้โห อะไรวะเนี่ย มันสงครามเย็นชัดๆเอาระเบิดไปอีก ยิงครับ ยิง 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 มาเด้ ปืน ส่งปืนมา
Dispatching jetloaders.
ร้อยครับ โคตรพ่อโคตรแม่หุ่นยนต์ กูยิงทางไหนแล้วกูงงไปหมดแล้วนะ ยิงแม่งทุกตัวเลยครับ แต่ต้องยิงให้ตายสักตัวนึงก่อน แล้วค่อยไปยิงตัวอื่น ตัวนี้แล้วกัน ยิงแม่ง ยิงแม่ง แม่ง อะไรก็ไม่รู้ กูยิงหมดแล้ว สองตัวนี้แม่ง โห จะตายแล้วฮะ คุณผู้ชมครับ อ้าว ลุกขึ้นมาอัตโนมัติ มาแล้วเว้ย ไหนวะ แคนนอนมันเปิดยังเนี่ย เราจะโดนยิงฟรีนะเนี่ย เฮ้ย บิ๊กปีนขึ้นไปเลยเว้ย I'm up here เอาหมดแล้วนะ The path is clear พิกัดได้ถูกทำลายแล้ว โอเค เจ็ด อ่ะฮะ อ่ะฮะ
They're swarming me, Brick! Just leave me! Keep going!
อ้าว อะไรวะ
I got you, Mordecai.
เฮ้ยฉันจะไปช่วยนายโมดิคาย
Yo!
อ้าว ไปไหนกันวะเนี่ย อ้าว มันไปไหนกันวะ
Locking onto drop barge.
อ๋อมันโดนดูดไปนะ
Commencing lunar bombardment.
Crap! They got a lock on us!
โอ้โหพวกมันล็อกฉันไว้ นายต้องไปนะเพื่อนต้องไปโอเค มันเอาพวกเพื่อนเราไป มันล็อกยานไว้โอเคได้เวลาฉายเดี่ยวนะครับ นี่คือเวลาของข้าโอ้ ช่วยด้วย <laughs> นี่ครับยิงแบบติดคริติดคริ ไรเฟิลนี่ไม่ค่อยดีเลยนะ แต่มันยิงคริแบบได้ดีอ่ะอุ้ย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 ระเบิดระเบิด ยิงโอ้ยขอยิงตามกัน นี่แน่ นี่แน่ เจ็บไหม ยิงหุ่นยนต์ด้วย นี่ครับยิงตาหุ่นยนต์นะมันถึงจะคริ แต่มันช้ามากเลยนะ เอาปืนสั้นแล้วกัน ปืนสั้นไม่ยิงแรงมาก ปืนสั้นบ้าอะไรยิงแรงกว่า sniper สงสัย มันต้อง ก็ออฟการทำลายล้างมันเป็นยิงระเบิดนะเนี่ยยิงระเบิดแล้วมันรุนแรงนะครับ โอเคโอ้โห โดนโดนโดน ยิงแม่งเลยครับนี่ยิงลูกกระตงลูกกระตายิงขา มันสามารถเสกหุ่นยนต์ออกมาได้นะครับมันก็จะใกล้ตายแล้วเนี่ย ผมเสกมา3ตัวเลยเหรอมากไปไหมเฮ้ย ยิงตายแล้วเรียบร้อยอ้าว มีหุ่นยนต์บังเรียบร้อยหรือยัง ฮะ อุ้ย มันกำลังเพิ่มเลือด ยิงเรียบร้อยครับ ฟื้นคืนชีพแหมยืนเป็นบอยแบนด์ยืนเป็นบอยแบนด์เลยนะไอ้พวกนี้ นี่ มีเกาะใช่ไหมยิงทำลายล้างหมดแหละ เฮ้ยตัวระเบิดตัวระเบิด ไปครับเดินเข้าไปข้างในไปหาแจ็คครับเป้าหมายของเราไอ้พวกนี้มัน หายตัวหายตัวได้เหมือนกันเว้ย หายตัวได้เหมือนกันผมเกือบตายนะ โดนเราฟัน พวกนี้มันหายตัวได้นะ ก็เป็นเหมือนเราอะ เอาแล้วไงหายตัวได้เราก็ต้องหายตัวตามมันครับ งัดกันหน่อยนี่ทีเดียวตาย ตายไหมไม่ตาย ทีเดียวไม่ตายก็เกือบตายนะ ในทีเดียว โห sniper ยิงแรงมากครับ ตัว sniper ในเหรอในเหรอ หมาในแล้วกัน ไปหาแจ็คจุด save เรียบร้อย มีกระสุนปะเนี่ยโอ้โหตัวนี้อีกแล้วอ่ะ โคตรเกลียดแม่งเลยเนี่ย คุณผู้ชม มาแล้วเนี่ย ยิงแม่งเลยครับ โอเคได้เวลาฉายเดี่ยว เป็นลูกกระสุนปืนก่อน มาเฟย ตัวอะไรมามั่งวะเนี่ย โอเคมาแค่นี้น่ะเหรอ สองตัว วอลโหลดเดอร์นี่ยิงตามันยิงแขนมัน ยิงทุกอย่าง มันไม่มี กระสุนที่จะยิง ยืนให้ยิงอย่างนี้ก็มันเลยอะ กระสุนกระจายหมด เรียบร้อย โอ้ super badass พระเจ้าช่วย ยิงหัวเข้าไปเลยครับ super badass ครับคุณผู้ชม ลักษณะจะแข็งแกร่งมากไร้เทียมทาน อันนี้โดนยิงแล้ว เอาระเบิดไปก่อนแล้วกัน ใกล้ตายแล้วเหลือครึ่งหลอดมันยิงอะไรใส่เราเนี่ยเกาะแตกแล้วตอนนี้ เลือดหมดเลือดหมดชิบเป่งแล้วครับ เราต้องยิงบาซูก้าใส่มันบาซูก้าใส่มันอย่าเพิ่งรีบตายอย่าเพิ่งรีบตาย เอาบาซูก้าไปบาซูก้าไป แม่งเอ้ยหลบได้ซูเปอร์โอ้โห เหลือไม่กี่นิดเดียวเอง ดองคี ยับหมอนเลย ไม่เป็นไรเรา save ไปได้ แค่นี้ก็ตายแล้ว ไม่มัน เวลาถ้าเราตายบ่อยๆเนี่ยไอตัวหลอดข้างล่างมันจะลดเร็วมากครับ
Hyperion recommends swearing vengeance on the thing that killed you.
เนี่ย เราก็ตายไปแหละ 3-4 รอบอยู่มั้งเนี่ย มันเลือดลดเร็วนะ โอเคกลับมาต่อ มาเว้ย โหเลือดเต็มใหม่เลยเหรอ เพิ่งลูกกระสุนฉันอีกแล้วดิ ไหนวะเราต้องยิงไอตัวพวกนี้ก่อนนะ คอยมายิงเรา Hyperion Soldier เนี่ยตัวพวกเนี้ยมันต้องหลบได้ ไหนวะมีตัวไหนอีก RPG Loader เหรอ Loader โอ้โห รุนแรงมาก ขอยิงมันก่อนได้ไหม ขอยิงมันก่อนแล้ว อยู่ให้กูได้ยิงก่อนดิ เฮ้ยมันลดเร็วจังวะ สองรอบเลยเฮ้ยเอ้ยไม่ใช่แล้วคุณผู้ชม มันไม่ใช่แล้วนะ ถ้าตายอีกรอบนี้เลิกเลยอ่ะ เอาดีๆเอาดีๆละเอาดีๆละ ไปไว้ข้างในกัน
The Hyperion Corporation suggests
เอ้ย ไม่น่าตายจริง แต่มันถ้าทาง damage มันจะแรงมากครับ เนี่ย แล้วผมจะไปยิงกับมันตัวต่อตัวข้างในเลยแล้วกันเอาระเบิดไปกินก่อนเอาไปชิมให้ชิมก่อน หนีไปทำไมวะ สวนลงไปเลยนี่สวนลงไปเลย มาตาต่อตาฟันต่อฟันหมัดต่อหมัดเห็บต่อเห็บ ตายดีครับ แต่แม่งจะเก่งมากเลยนะเนี่ย ถ้าทางแม่งจะเก่งมากเลยเนี่ย โหยิงไม่ลดเลยอ่ะ จบจบจบ จบนี้ขอลาไปก่อนกันใน part ที่17นี้นะฮะ แม่งสู้ไม่ได้ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกที part หน้านะ part หน้านำแก้มือใหม่ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะ แพ้ก็ไปซะดื้อๆเลย บ๊ายบาย <laughs>